นี่ก็คืองานทำขวัญข้าวนะคะ เป็นประเพณีบวงสรวงพระแม่โพสพนะคะ ที่วัดอรัญญวาสวังโป่งของบ้านเก๋เองนะคะ ประเพณีนี้นะคะจัดขึ้นมาทุกปี หลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ เชื่อกันว่านะคะตามโบราณพระแม่โพสพก็คือเป็นวิญญาณแห่งข้าวนะคะ จะสิงอยู่ในต้นข้าวแล้วก็ทำให้ข้าวงอกงามสมบูรณ์ให้ผลผลิตสูง ชาวนาก็จึงเคารพนับถือพระแม่โพสพเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก่อนดำนาหรือก่อนทำนาก็อาจจะมีการบวงสรวงอยู่กลางนานะคะ เจ้าของนานะคะก็จะเตรียมอาหารหวานข้าวไปถวายที่กลางนานะคะ ก็จะอาจจะเป็นแบบว่าจักตอกเหล่าสานแบบว่าให้มันบานๆออกแล้วเอาข้าวใส่ตรงกลางอะไรประมาณนี้เนาะที่บ้านเกเห็นนะแต่ตอนนี้ประเพณีนี้บ่ค่อยมีให้เห็นแล้วเนาะก็จะเหลือสืบทอดประเพณีทำขวัญข้าวหลังจากเสร็จงานนี่แหละที่วัดวังโป่งที่เดียวน่าจะทำน่าจะจัดนะคะทุกปี
มาดูบ้านน้อยนี่ นะ
อยากให้ประเพณีเก่าแก่นี้นะคะ สืบทอดไปยังสู่ลูกสู่หลานนะคะ ให้รู้ว่ามันมีประเพณีนี้อยู่นะคะ ประเพณีของไทยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นประเพณีเกี่ยวกับการเคารพนอบน้อมสิ่งที่มีบุญคุณต่อเรานะอย่างข้าวอย่างน้ำอะไรเป็นต้นอย่างนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะ เกก็พาหลานชายมาดูไฟแสงสีนะคะ มีกระต๊อบด้วยนะ อันนี้คือห้างนาเขาทำแบบเหมือนห้างนา แล้วก็มีกองฟางเมื่อกี้มีควายด้วยแหละ <laughs> อันนี้ก็มีกะโหลที่ช่วยข้าวอะไรสารพัดพุนามีฮอตวิทยุธานิน <laughs> ข้างในนะก็จะเป็นแบบเหมือนกระต๊อบนาอะไรประมาณนี้ห้างนา ถ้าที่บ้านเก้ก็จะเรียกว่าห้างนา แต่บางที่เขาก็เรียกว่าอะไรนะเที่ยงนาอันนี้ก็เป็นที่ดักปลาอะไรต่างๆเหลือบไปเห็นนะคะ
นะ
น่าจะเป็นที่ปั้นข้าวหรือเปล่า เกก็จำไม่ได้ครับคล้ายครับคาเคยเห็นนะเมื่อก่อนน่ะคนรุ่นหลังมานี่ก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็จะเป็นที่
อันนี้ตะเกียง ตะเกียงแก๊ส อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น
ให้ควายไถนาอะไรประมาณนั้นน่ะก็จะมีตะเกียงเจ้าพายุก็จะใช้แก๊สอันนี้ของโบราณที่หาดูได้ยากนะตอนนี้บ่ค่อยมีแล้ว
ที่นั่นควาย อันนี้ ดัก ปลา อันนี้ตะเกียงสมัย
ก็เขาจะเอามาไว้หน้าบ้านเนาะสมัยแต่ก่อน
น่าจะใช้แก๊ส
สิ่งของต่างๆพวกนี้นะก็หาดูได้ยากนะคะ ถ้าใครมีก็เก็บสะสมไว้เนาะ เอาไว้ดูตั้งหน้า นี่ก็คือบายสีนะคะ ที่ทำสวยงามมากๆเลย แล้วเราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ
เดินเข้าไป
ไหว้พระแม่โพสพกันนะ ถ้าใครไม่เคยเห็นพระแม่โพสพ
ก็เดินบนรอบ
ก็จะเห็นข่าวนี้นะคะ งานนี้ก็จะมีลิเกมาเล่นนะคะ
พระแม่
ลิเกแล้วก็มีบ้านลมของขายเยอะแยะมากมายเนาะ
โพธิ์ศพ
ก็พาคุณหลานมาก็บ่ค่อยจะสะดวกถ่ายคลิปเท่าไหร่นะคะ มือนึงจูงหลาน มือนึงถ่ายคลิป <laughs> หลังจากนั้นคุณป้าก็เอาไปทิ้งไว้บ้านลมค่ะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยไปรับกลับบ้าน แค่นี้คุณป้าก็ชิวๆแล้วค่ะ
เอาอะไร